ดูฟังลูกเป้อย่างเดียวนะลูกไม่ต้องสนใจใคร ซ้าย ตูดโยงเลยขวาแทงกระบอย ซ้าย ขวาสิบ สามโบ ซ้าย ขวาส่งน้องเลยขวา ซ้าย ขวา ขวาเดี๋ยวเปลี่ยนจับ หนึ่งสองสามไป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  เดี๋ยวมา แข่งนะจับ หนึ่ง จับสองไปทำหนึ่ง ทำสอง ลอย เต็มตัวไป พุ่งเขาลงถีบไว้ หนึ่งสองสาม ทิ้งเด็ก มาดังมา นะบูเกียรตินะโบ ห้าเปลี่ยนจับ บูไม่ฟังนะโบ หนึ่งสองสามไปไปไป ล่างยก พร้อมกันยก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  มาแน่นๆเลยในข้างเลย หลังบีบแน่นเลย เตะก็บอย เออ ไปไปบีบมือ อ่า สิบ เออ ไป กูทำเบานะลูก ยืดให้เบา เอาตึง ส่งน้อง ไปอยู่นี่เลยนะ หน้าตัดข้อให้นิ่งเลยนะไปยืดให้เบา เดี๋ยวกูเก่งจับหนึ่ง สองบอยตัดกลางทำหนึ่ง ทำสองเลย ไปหนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อน เพิ่มอย่าเพิ่มว่าไง ไอ้บูไปไอ้บูส่งกันไป ไม่ฟังเลยนะไอ้บูนะ นั่งมาเลย บูมา ไปอยู่บอยเดี๋ยว มา บอยตายทีละมือทีละมือหนึ่งสอง
นะครับชาววัดใหญ่ศรีสุพรรณทุกๆท่านด้วยเช่นกัน
อ่า
ไม้นี้เป็นไม้ประจำของทีมงานครับ
ครับ อันนี้แบบ
ปาปิยองแมทชิลเลอร์หรือบานผีเสื้อนะครับน้อง
อ่า พอจะ
ลูกได้สามอย่าง อะไร บนเพนก็อยู่เฉยผมโคศก มานี่มานี่
ขวา ไป เก็บสอง ซ้าย สองขวา ไป อ้วนจังหวะเดียวเขาตึง ส่งน้องเลย ซ้าย ส่ง ขวายืนไว้ลูกเดี๋ยวนะ เก่งจับหนึ่งจับ สอง
นี่นะครับ
ทำ
บานผีเสื้อครับ
ทำสองเก่งนะปล่อย
สง่างามครับในนามสิงโตใต้ล่าลูกชัยมงคลครับ
เรื่องแรกลูก อ้วนมือมา เบ๊เบ๊มา แจ็คมา
ลูกชัยมงคลครับเจ็บปรบมือ
ยกกันเยอะเลยให้
อ่ะดูแลกันด้วยนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเด็กบนเด็กบาง
ข้างยกให้เท่ากันครับ บีบแน่นเลยหลังบีบแน่นข้างบีบแน่นอย่าผ่อน
หกชั้นดึงบานบน
หลังให้แน่นนะหลังอ่ะลง
ดูเด็กด้วยนะครับตรงนี้มันจะสูงนิดนึงเด็กบาน
นักแข้งไปบอยบีบนักแข้งบอยเลย บอยมือนะ ซ้ายเดี๋ยวอือ ขวาเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยขวา ไอ้เบ้า บอยตั้งปีกไอ้บอย
ปรับบานเข้าไปหาหน่อยนะครับ
น้องบิ๊กมาน้องบิ๊กครับขยับไปนิดนึงครับมาน้องบิ๊กขยับเข้าในหน่อย
เบสขวาเบาเบสไปบอยบีบสู้เดียว ลงโอ้ ซ้าย โอ้ ขวาล่าง
ดึงมาแล้วนะครับตัวที่ห้า
เอาตึงลูกส่งน้องขวาซ้าย ขวาขวานี่กันนะขวาเบาๆลูก เก่งนะ
ยืนรอไว้ก่อนลูก ขวานะครับซ้ายนะครับอย่าเพิ่งโรย ซ้ายขวา
หนึ่งสองสาม ไปอยู่
ครับพี่ขอโทษพี่แรมด้วยนะครับ
ใจเดียวบอย กูตามมาลูก
กราบขอโทษพี่แรมด้วย
ก้านสวยแล้วก้านเอา
หกชั้นดึงบานบน
ทีมงานลูกชัยมงคลครับป๋าปุกชัยมงคลพี่เป้สิทธิ์มีครูครับ
เดี๋ยว ไปที่นั่น บอยเปลี่ยนไม่อยู่นะเอาไว้อยู่ เดี๋ยว
งานนี้เท่านั้นนะ
ครับพี่คุยคุยกับผมเลย
นะ
อ่า